อ๋อ
อ๋อน่ะเริ่มไม่ติดละกูว่าโอกาสห้าสิบห้าสิบอ่ะเชื่อกูไหม
กูกูว่าอะไรเหี้ยมึงห้าสิบห้าสิบเจ็ดติด
ได้นะดูนะดูนะ
นี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อุ้ยได้แล้ว
เริ่มเริ่มของเริ่มของ อ๋อ
อ๋อ
ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยมันสามารถรีตัวแล้วก็ทำใหม่ได้ไหมได้ไหมวะ เฮ้ย
น่าเริ่มเสียละเริ่มเสียละ
โอ้โหไอ้สัตว์ไม่ติด
อ๋อ ดูนะดูนะ
แล้วก็ฟูจะประกาศอ๋อ
อ๋อ
กูมันทำได้ตลอดเว้ยแต่เราไม่ต้องจับจังหวะมันได้เว้ยเหี้ย
ดูดูกูจะทำมึงอะเราเชื่อกูเราไม่ติดเลย ดูนะ
โอ้ย what the fuck ไอ้เหี้ยติดรัวๆเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยพวกมันติดเลยสัตว์นี่แม่ นี่ไงวะ เหี้ยกูยังไม่ติดเลย โอ้ ประมาณ หนึ่งจุดห้าไม่ไม่ประมาณเรากดเลขสองสองเอ้ยเลขสามสองครั้งอ่ะ ตึกตึก นี่ตัดมามา
นี่ ในสเตียของมันคืออะไร
กูกดเลขสองสองครั้งเอ้ยเลขสามสองครั้งอ่ะ
หนึ่งสอง สามสามครั้งใช่ไหม
ปึ๊บ อ๋อ
อ๋อ ดูดูดูตอนนี้ตอนนี้ติดเลย
มันแล้วแต่มัน มันไม่เหมือนของมึงอ่ะ
ว่าไม่ได้วะ
อ๋อ หมดเสื่อมไปเหี้ย
ว่ามันเสื่อมแล้วไอ้เหี้ย
เป็นเศษเสี้ยวก่อนที่จะหมัดสีขาวแล้วก็กดให้ทัน
นี่ไง
เออไอ้เหี้ยติดเลยเราเลยตัดเราได้เหี้ยมาไอ้เหี้ยสู้แบบประกายทมิฬกันละ เออแล้วกูติดเรานี้สู้เลย เอาไอ้สัตว์มาสู้กันเถอะ
อ่ะอ่ะเฮ้ยคือแม่ไหนเรากูก่อนเฮ้ยกูติดรอบนี้แล้วกูกูไม่รู้เลย อ่ะดวงห้าสิบห้าสิบดวงหนึ่งสองสาม
เออไอ้เหี้ย เอา
นี่สู้กันเลยไอ้สัส
ไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ย
มา
มาไอ้สัตว์กูว่าประกายทมิฬไล่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มึงโดนกูไอ้เหี้ยเออ กูยก
อุ้ยกดผิดไอ้เหี้ย
มาเลยมึงมาเลย โอ้ยชิบหายละอ้า กูก็เงินเหรอ
โอ๊ยเป็นไปไม่ได้ โอ้ยเหี้ยการได้เขียด
เอาชิบหายละอะไรเงี้ย
อ๋อมึงเสร็จกู มึงเสร็จกู
อุ้ยเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วไงกู
ไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูเอาเอามึงหายไปไหน
เอา เอากูกูมาอีกมิติหนึ่งเอา
อ้าว
มึงอยู่ตัวไหนอ่ะโอ้เอาเอาเชี่ยข้างหลังสัตว์
กูอยู่นี่ไง กูเร็วมากไงกูเร็วมากไง
ไอ้เหี้ยฟูกากูใช้ไม่ได้ ไอ้สัตว์
อ๋อ
อีละ เอา
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เอากูตายเหี้ย
โอ้ เอา
มันว่าไอ้สัตว์ เอา โอ้ยเหี้ย นี่โดนกู
อินจัดอินจัดโอ้โห
นี่ไงไอ้เหี้ยโดนทุกดอกนะสัตว์แค่นั้นแหละกูจับทางหมดละ
อะไรวะ อ๋อไปขัดกูไอ้เหี้ย
แล้ว มึงแค่ดูดีๆไปก่อนหมัดที่จะโดนตัวแล้วก็กด skill สามอ่ะถ้ามึงจะเล่นอ่ะ
อืม โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงใช้มึงใช้ตัวอะไร
โอ้ยเหี้ย
ชูระนะ
กูเหมือนเดิมอ่ะนะ เฮ้ยเชี่ยวมันตึงยังวะ
อ๋อ อุ้ย
แล้วกู เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 หนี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 อ่า
เอาไอสัตว์นี่บ้าคลั่งเลยเหี้ย เฮ้ยไม่ติด มึงจะหนี มึงจะหนีไปไหน
มึงจะหนีไปไหนพ้น
มึงก็ตายคู่อ่ะอุ้ย
แม่งขึ้นตึกมันขึ้นตึก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยดีครับพี่ใหญ่ เฮ้ยโอ้โห
ติดทุกดอก
ว่าต้องกูหาวิธีเล่นในจอยอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอเคเล่นจอยด้วยมันโกงมันคุ้มได้ปะ
เล่นในจอล็อกเป้าไอ้เหี้ย
เออเอ้ย อืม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 
ประกาศบินดีประกาศทำบินดี
ไม่มีอะไร แดดยังไงวะ
ไม่ติด
ประกาศทำบินดีประกาศทำบินดี
ทำเล่นได้ แค่นี้
ประกาศทำบินดีประกาศทำบินดี
ไอ้สุด
โอ้ยไม่ติดอีกละ ไม่น่ากู เหี้ยมันติดนิสัยกดย้ำไอ้เหี้ย
มึงมึงต้องมึง มึงมึงอย่าเพิ่งกดย้ำมึงต้องแบบดูดี
เฮ้ย โอ้
ๆอ๋อ เหี้ยอะไรแต่ ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยคุย
บอกปีบ้าบ้าคอมโบบ้าคอมโบกูกูก็กู
มึงลองไปแบบอยู่ตึกตึกสูงๆแล้วแบบทุบลงมาแบบโดนตึกรัวๆ บี เอ็ม เอฟ เดี๋ยวถ้าทุบลงมาโดนตึกอ่ะมึงทำให้โดนตึกอ่ะเท่เลย
โอ้ยไงแดดได้แล้วแดด
อือ
ว้า
ใครจะพูดกล่าวไว้สัตว์
<laughs> เชี่ยละ อ๋ออันนั้นเขตมันก่อนกูนี่หว่า
อ๋ออ๋อเฮ้ยอะไรขี่
แม่งไอ้ชิบหายแล้วอ๋อกูชนะกูชนะเนี่ย
อ๋อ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 ของใครอันนี้ของใคร
ไม่รู้ของใคร
เฮ้ยกูเปิดกูเปิดก่อนนะเฮ้ย กูเปิดก่อนนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอันนั้นเขตกูกินกูแข็งแกร่งไงผู้ ฮูกะ
กูหนีอะ งงดิงงดิอ๋อ
โดนด้วย นั่น
ไอ้ยี่ดำเลย
เลยสุก
เอาเฮ้ย
อุ้ย เออเออเออคูอะเหี้ยเอ้ยตัวตัวมันมีประกายทมิฬมาไว้สัตว์
เสือมันก็ต้องมีดิเฮียเฮ้ย
โอ้
พระเอกก็เว้ยพระเอกเอ้แต่สุกุระพระเอกก็เว้ย
เออ
เอาให้กูจะเขาบอก
เอา ลิสติก
ไอสัตว์เอ้ยยัดแม่ เหี้ยโอ้โหไอสัตว์แม่งอันนั้นเขตเหี้ยจัดไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ใครสู้ได้แล้ว
กูตายกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ทำลายอาณาเขต
กูตายแน่นอนเลยบีมทำลายหน่อยเอื้อฟูมันนี่อ้าวเหี้ยโอ้โหกาก
อ๋อ ไม่รู้ที่ไหน
เนี่ย กด R เว้ยตอนมันอยู่บนอากาศกด R อ๋อ เขาบอกกันอยู่เออ
โอ้ จบละ
เชี่ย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 เอ้ยมาสู้กันนะเราพวกเดียวกัน จบ
กูต่อจอย
เดี๋ยวมันมันล็อกไอ้เหี้ยมันต่อจอยแล้วล็อก
กูเจ็บล็อกในจอย
เอ้ย มึงสู้กูไม่ได้หรอกขนาดล็อกมึงสู้กูฟิล์ม
โอ้โอ้กูลุกไม่ขึ้นสู้กูลุกไม่ขึ้น
เอาอาร์ไม่ติดไอ้เหี้ยพลังอาร์หมด โอ้
ไม่ติดอีกละ
เอ้ยเชี่ยขัดกู
คือกะเออ
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ เออเออ เสียเหี้ยเลยแต่ ก็กูดูดไม่ได้
ที่
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าแต่โอ๊ยแม่งเนี่ยไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายละ มึงกดมึงมึงดูดปุ๊บมันขึ้นฟ้ามึงกด R เลยบีมมันจะนั่นน่ะ
มึงถูกตาถูกตา
นี่ไงไปแฟด กูเปิดก่อนกูได้เปรียบ แต่มันก็จะตายกู
ว้าว
<laughs> ไอ้เขตทุกอย่างของมึงอะมันโดนกูกำจัดไปแล้วฟู
โอ้ยโอ้ย
เรียกมันได้เขตกู
เฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
นี่มันได้เขตกูนะเว้ยมึงจะมาบังอาจดูถูกได้เขตกูไม่ได้นะ
ไอ้สัตว์รอบเมื่อกี้
I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye.